สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็ มาพอกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเล็กตัวไรนะครับเนาะพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน หนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ตรงกับเช้าวันจันทร์ครับ 11 สิงหาคม 2568 ครับพี่น้อง วันนี้ในห้อยกับเอาควายก็มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ส่งหลายๆตาอยู่ตัวมื้อนี้ คนก็หลายอยู่ เอาหายเบิ่งครับ เทมาเบิ่งหัวหู พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เบิ่งสาวหูเนี่ย ลูกตัวอะไรพ่อ
ลูกดวงตะวันครับ
ลูกดวงตะวันเนาะเราก็เป็นลำปีแต่น้อยๆเนาะหายแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
ได้จากปีแล้วบุญนี่
งัวเดือนหน้านะครับที่เข้า2 ปี ผมมีไว้ไม่หลอนหมดอยู่แล้ว
มีใบมีหลอดพร้อมเนาะลูกดวงตะวันเนาะโอ้เสียดายเป็นลำปี
ครับ
แต่หายแล้วเนาะ สูงลายมาในหนึ่ง
อ๋อที่บร้อยซีอยู่ด้วยครับ
เนาะเอาเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
ไป16
16,000เอาฝากเบอร์นะพี่
064 093 6477
064 093 6477
ครับ
064 093 6477เนาะ
ครับ
ครับพ่อยังครับผม
พ่อผลครับ
พ่อผลเนาะเอาครับผมพ่อผล เอานี่ครับเอามาตัวเดียวนี่วันนี้พ่อเอาดวงตะวันมาตัวเดียวเลย
ตัวน้อยก็มูตัวไวพอฟังนี่ล่ะ
นี่ออกจากตลาดนี่ก็ไปเข้าตลาด
พ่อก็บอกหอยเจียม หอยเจียมเท่าไหร่หอยเจียมเท่าไหร่ตัวนี้
11,500ครับ
11,000เป็นแม่สาวเตี่ย
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก ของหอยเจม 11,500 11,500อันทั้งหมดเงินราย 7,500เตี่ย
แม่นครับ
เอาเป็นของหอยเจมครับราย 7,500สวยๆเลยเนี่ยยืนดูเนี่ย ตัวนี้ก็สวยเลยเนี่ย แรงดี นี่ก็ตัวเมียทั้งนั้นเลย อันนี้สูงละสูง125 ถึง 130แล้ว 125ได้อยู่ พาเบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีทั้งเอาลงทั้งรถมีทั้งเอา วงดินไว้ครับเดี๋ยวหอยตอกกัน อ้าวให้แล้วให้แล้ว ให้ตอกของให้ตอกดีนะ อันนี้บีบดีนี่เฮ้ยอย่างเหรอ บีบถูกตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้โอ้เท่าไหร่แล้วตัวเนี้ย
15,500ครับ
โอ้เนี่ยครับบีบมาสเตอร์ 15,500ตัวนั้นเด้ตัวไถเขาเด้
ตัวนั้น10,000ครับ
10,000เป็นตัวเมียเด้
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวพี่เด้ใช่ไหม
ตัวพุ่น30,000
30,000เป็นแม่สาวแม่ลูกเด้แม่ลูกเด้
บอกครับแม่เดียว
แม่เดียวมีลูกบ่
มีท้องอยู่ครับ
มันท้องเนาะเป็นมันเป็นงอมัน อันนี้
ก้อนซื้อว่าผูไปเลี้ยง
15,000ตัวนี้สะ15,000ตัวนี้10,500เด้
ครับ
เอาให้ต้องบอกเบอร์พี่นี่นะ
065
065
252
252
5132
ครับหอยตอกเนาะเอาเบิ้งตัวนี้ครับเนี่ยตัวบีบัตเตอร์ตัวนี้ ยืนตึงๆอยู่เนี่ยครับ15,500พุ่นละครับจมูกแดงเลยนะ
แข้งขาใหญ่ดี
แข้งขาใหญ่เป็นผู้พันก็ได้เนาะนี่แหละครับบีบัตเตอร์ครับ ไม่ค่อยเห็นดอกนานๆมาทีนึง ไอ้ป๊อกได้ยังไหมไอ้ป๊อก อันนี้ของผู้ใดผู้เนี่ย ของให้ตอกกันบ่นี่เหรอ
เป็นยองอันนั้นน่ะ
เรื่องอย่างอันแต่น้ำไอ้พากินแล้วมาให้แล้วมันมาเอาเลย มาเอาเลยนี่พอพันจับแล้วมันกินบักผู้ให้ง่ายเรียกกินเลย
ตัวนี้10,500ตัวนี้30,000ครับเนี่ย เอาถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้ง ของผู้ใดผู้เนี่ย
เด้
ของเจ้าเนี่ย ลูกตัวไหนเนี่ย
ลูกไม่ครับ
ลูกไม้เท่าไหร่เนี่ย
ราคาเปิดเป็น17,500
ตัวเมียเนี่ย
ครับ
ลูกไม้เนี่ย
ครับ
ได้จากเดือนแล้ว
ได้ก็ยี่พอปีแล้วครับ
17,500แล้วนะห้อยเนาะเอาลูกเจ้าไม้ครับ เอาเบิ้ง กู้ดีเว้ย รอดีรอดีนั่นละ โอ้17,500ลูกเจ้าไม้อู้วันปุกดีดีเนาะ เบิ้งไทยเบิ้งไทย เบิ้งไทยเพียครับ ขาสั่นจุกลุกนี่ดีกว่าเอาเบิ้งเหมือนน้ำท้องวัวท้องควายแล้วครับมื่อเนี่ยวนกันไป เนี่ย ไทย ลูกเจ้าไม้ เอานะให้บอกเบอร์ให้ผมด้วย
063
ครับผม
670
ครับ
9494ครับ
แล้วห้อยยังครับ
พ่อไหมครับ
พ่อไหมเนาะครับโอ้พ่อไหมจังข้อเดียว
ครับ
17,500เนาะเอาขอบคุณครับผมโทรหาเราได้เอามาจากตัวมือเนี่ย
มาตัวเดียวครับ
ควายนี่แหละวะเดีย
ครับผม
เอานี่เรื่องของผู้ใดเนี่ยแม่ลูกผู้ใดเนี่ยเฮ้ยไทยเนี่ย
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายแล้วเดียว เพิ่งขายแล้วเพิ่งขายแล้วอะไรเงี้ย ฮะ 12,000เพิ่งขายไปแล้วครับ12,000ลูกปู แม่ลูกลูกปูครับกินยาดีแท้แล้วเนี่ยแล้ว แม่ลูกลูกปูขายไปแล้วครับ12,000เอาเทียบราคาเบิ้งนะพี่น้อง หัวไทยครับ ค่อยขอตลาดหลายอยู่นี่มีตัวหนึ่งชุดหนึ่ง โอ้ไปเบิ้งตัวงามๆพูดกัน นี่ของผู้ใดนี่เหรอกระตุ้น
จ้าครับผมไม่รู้ครับ
โอ้โหของผู้ใดนี่เหรอ
ขายเหมือนละ
ฮะ
เพิ่นขายแล้วไม่เลย
เตี้ย ปลาของผู้ใดคืองามแท้นี่ไหม
เดี๋ยวถามเรานะเราไทยนะ
ของปลาเดชเตี้ยอ๋อครับครับเอาไปอย่างดอกไทยก่อนนี่ของปลาเดชครับเดี๋ยวไปถามเพื่อน ของพ่อเดช เอาพ่อเดชสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นแม่ลูกดิเนี่ย โอ้ลูกตัวไหนนี่คือโก้ดีแท้เนี่ย
คาเล่น68ครับ
โอ้ลูก68โอ้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวเมีย
ปลาหนังหนาอกย่องตัวแรกป่ะพ่อ
ลูกสามครับ
ตัวนี้ตัวที่สามอ่ะ
แมน
ในท้องยังไม่มีตรงน้อยยังน้อยอยู่เนาะ
ว่างครับ
ท้องว่างอยู่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดได้33,000ครับ
เออ33,000เอาพ่อเดชบอกเบอร์ให้ผมนะ
061
061
531
531
485ครับ
485พ่อเดชโพชัยเนาะครับ โพชัยเอาครับ30,000เจ้าก็เหรอ33,000เอาเนี่ยครับเปิดไว้บ่แพงด้วยนะครับตัวที่สามนี่แม่เขาครับแม่ก็สูงประมาณ135บวกลบครับ140ตัวลูกใหญ่นี่ลูกครับเบิ้งลูกเขาโอ้ พ่อปองได้ยังมาพ่อปองสวัสดีครับ ได้ยังมา เดี๋ยว เบิ้งลูกตัวนี้ สาวน้อยตัวนี้ครับของพ่อเดชครับ ลูก KF68 โอ้กินยาดีแท้งน้อยตัวนี้แหม พ่อเนตรครับจูงมาส่งเขาแล้วครับตัวนี้9,500ครับเอาเบิ้งเอาครับตัวนี้มันมีลูกดีเนี่ย มันท้องเดีย โอ้9,500เอาขายไปแล้วครับนี่เบิ้งบ่ถึงหมื่นครับ นำเบิ้งเราก็เอามาส่งเขา โอ้บุกพ่อพันธุ์ตัวนี้ดูป่ะ เอาพ่อพันธุ์ใหญ่นี่ก็ได้เอาเบิ่งบรรยากาศไว้ไม่ต้อง เบิ่งบรรยากาศพ่อพันธุ์ตัวนี้ดูป่ะ โอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ ผู้น้อย พ่อของพ่อเตี่ย โก้ดีเนาะ
อันนั้นครับ
ฮะ เนี่ยตัวผู้เนี่ย
ครับ
เท่าไรน่ะ
30,000 กว่าครับ
เปิดไว้50,000 กว่าเนาะเป็นพ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์เอาไปทางไหนอีกวะตัวนี้ไม่ลูกไปเลยนี่ฮะ
อันนั้นโม่จ้าครับ
เดี๋ยวครับผมเอา ขอบคุณครับผมเดี๋ยวถ่ายไม่ลูกขึ้นอีกก่อน ลูกกินนมอยู่ครับบ่เห็นเจ้าของเพื่อน เราจะทำ บรรยากาศไปน้ำพี่น้อง บรรยากาศให้เบิ่งงามๆเปลี่ยนบรรยากาศไปครับคุณดอกคนมากเด้อพี่น้องเด้อ พ่อของผู้ใดเนี่ยพ่อเอิ้ง คือโก้ดีแท้นี่ของผู้ใดเงี้ย มีเจ้าของเพิ่นนี่
แม่นหรือแม่นของใครนะแม่น
น้อยของเจ้าเด็ดน้อย เจ้าของป๋าเจ้าเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่เนี่ย 17,500โอ้ใหญ่ดีเนาะ สูงเกือบ140เลยนะเป็นแม่สาวสิพ่อ
แม่สาว
มันได้จะปีเลยนี่ฮะ
น้องมันได้ปีกว่า2 ปีเข้า2 ปี
ที่เขา2 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ลูกตัวใดนี่ฮะ
มันเป็นลูกกัน หลอดทับหลอด
ลูกหลอดเนาะ
ลูก
ยาวดีเนาะ17,500เนาะ
ครับ
งัวได้เกือบ2 ปีแล้วเลยเนี่ยเขาธรรมชาติตัวไหนแม่นบ่
ครับธรรมชาติ
ออกหน่อยนึงเอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมด้วยเนาะให้คนมักน้ำ
063
063
687
687
4862
4862พ่อยังครับผม
พ่อ
พ่อป้อเนาะไอ้พูดของพ่อบ่นะ
บ่ครับ
17,500เอาถ่ายแล้วครับโก้อยู่ด้วยเนี่ย สูงหนาพร้อม งัวราคาแต่ก่อนก็30,000 กว่าไปแล้วเนี่ยเอ้ย เนี่ย โก้ครับเดี๋ยวนี้ น้องนี่กินหญ้าปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย เอาเบิ่งพอพันกินหญ้านะครับ ดำปึ๊ด เอาถ่ายบรรยากาศครับบรรยากาศไปน้ำ เนี่ยครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับทั้งจอดทั้งนั่ง ถึงรถก็มี เอาเดี๋ยวไปหาห้อยต้นกัน เอาหอยต้นไปใส่ละสวัสดีครับผมหอยต้นเดี๋ยว
พูนค่ะ
เดี๋ยวได้ยังมาหลายใช่เนี่ยของผู้ใดเนี่ย
พูนท่านประธานอยู่พุ่น ตรงวงพุ่นนั่งอยู่พุ่น
นี่ ใส่โอ้ของแม่นี้เดี๋ยว แม่นหมดเลยเดี๋ยวเนี่ย
แม่นจ้า
โอ้แม่นี้ได้ลูกน้อยมาเมื่อนี่หลายตัวเว้ย ไปหาแม่นี้กัน แม่นี้ได้สายน้อยตัวนี้สายผูกคอสายคอซองแล้วนะ พ่อแม่นี้ ครับนี่ครับตลาดนัด โคกระบือบ้านหนองขามเปิดทุกวันจันทร์พี่น้อง เปิดทุกวันจันทร์ เป็นตลาดเก่าแล้วพี่น้องเด้ออันนี้ตลาดเก่าเปิดทุกวันจันทร์หมายเลขโทรศัพท์ของคนก็086 258 32 258 3239พ่อกับแม่นี้แม่นี้สวัสดีครับผม แม่นี้ได้สายน้อยมาวันนี้
ได้ตั้งน้อยๆแน่ๆมาหมดเลย
สายคอซอง ครับผมสวัสดีครับหมันแล้วเตี้ย
น้อยๆแม่ลูกแม่
หมันเตี้ย
ประมาณ100 200
โอ้ดีแล้ว ได้เท่าไหร่นะพ่อนะแม่นี้
คู่นี่ว่าบักแดงกับบักดำว่า13,500คู่เนี่ย13,500
ตัวละ6,500
จ้า13,500
13,500ตัวละ 6,700
จ้า จ้า
ตัวแดงอันนี้นะเกี้ยวเอียงอยู่เนี่ย
จ้าแม่ลูกเปิดไว้19,000นั่น
เกี้ยว โอ้แม่ลูกขาวผีขี้โบราณ
จ้าลูกอ้วนๆนั่น
19,000นี้ตัวแดงๆนี่เด้
จ้าตัวแดงๆ18,500
18,500คู่นี้6,500นี่13,000เนาะยกคู่เลยเตี๋ยแม่
จ้าจ้ายกคู่
ไม่แยกเตี๋ย
แยกก็แยกคือเก่า
โอ้แยกเป็นเท่าไหร่ตัวแดงๆนะ
ตัวแดง7,000ตัวนี้6,500
โอ้เอาครับ เอาแม่นี้บอกเลยผมเนี่ย
จ้า 0625566575
ครับ ตัวพูดเดี๋ยว
ตัวปุ่นของต้น
โอ้
มันว่า14,500มั้ง
062 5566
575
575เนาะเอาครับ เบื้องคู่นี้ครับน่าสนใจ ตัวละ6,700 บาท สองตัว13,000ครับ13,500สองตัว นี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ผู้บ่าวนี่ตัวหนึ่ง รูปหล่อรูปหล่อ เอาอยากได้โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ย อันนี้ของหอยต้น ตัวนี้บ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับตัวเนี้ย พ่อกับพ่อบุญพ่อบุญสวัสดีครับผม
ครับผม
เอานี่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ย
อันไม่ <laughs> ที่ว่าไหนเลยไม่ฤาษี
คือไม่ยัง ไม่ฤาษีเดีย
ครับ
โอ้ทำไมเป็นอย่างเนี้ยอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้กกอันนี้กกมันเดีย
ครับ
อันนี้กกมันอันนี้ไปอ๋อ
ครับ ไม่เก้าครับ
อ๋อไม่เก้า
ไม่เรียกเก้า
อะไรก็อะไรเขาเรียกอะไรก็อะไรว่าอะไรก็ต้นที่ตายปลายที่เป็นที่เขาว่าเนี่ยเนี่ย นี่ครับ เอาไทยเบิ้งครับเนี่ยคุณพ่อบุญเมื่อกี้นะครับเราขายไปแล้ว23,000เบิ้งลูกเขาครับรูปหล่อ
มาเลยอีกอีกอีก
เอาเทียบไปเบิ่งครับแม่ลูกเนี่ย
อีก
อันนี้แม่เขาครับ
อ๋อ
แม่ก็เป็นลูกสองลูกนี่ลูกแต่ลูกงามครับงอตัวเนี่ย
แล้วก็ซื้อ
ไทยเบิ่ง 23,000
15,000แล้ว
ตัวนี้โก้ใช่ลูกมันนี่ของผู้ใดใครซื้อเอาตัวเนี่ย
นี่เรียกเจ้าของเพิ่นซื้อ
เจ้
เพิ่นก็สิขาย25พุ่นแล้วบัดนี้เนี่ย
โอ้ขายแล้วลูก33,000เอ้ยบัตรนี้จะขายเท่าไหร่เนี่ย
ลูกมันตัวเดียวกับ 13
ก็สิขายพุ่นละครับ25,000 26,000พุ่นละครับ
คนซื้อ
ขาย
ครับลูกมันหล่อดีแม่กระท้องแม่กระท้องได้ 4 เดือน
ไปแล้ว 23,000 เนี่ยเพิ่นจะขายสอง เอาเปิดราคาแล้วเปิดราคาแล้วเปิดเห็นใกล้ๆ
เปิดแล้ว
ราคาละครับก็
26,000
ครับ26,000ครับมารับเองครับเนี่ย
เอาฝากเบอร์
นั่นค่าส่งบวกค่าขนส่งไป
เอาฝากเบอร์
ครับเบอร์ 0935678198ครับ
ฝากเบอร์ ครับ ครับอันนี้ซื้อเอาอยู่นี่บ่เนี่ย
ครับที่เอาอยู่นี่
เป็นยังก็ซื้อเอาเบิ้งตรงไหนมันเนาะมันงามตรงไหน
ขึ้นรอบขึ้นรอบ ขึ้นรอบ
มัก
มันงาม
ที่เนี่ยมาเข้ามาเลย
ลูกมันล่ะครับ
ลูกมันโก้เนาะ
ขึ้นรอบ
ครับลูกมันให้ลูกดีเกินตัวครับ
ลูก เนาะลูกตัวไหนเนี่ย
ได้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 พอแล้วพอแล้ว
ลู กกัน ที่สองนี่แหละครับเนี่ย
ที่เอาไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้
เอาไปขายตัวแหละครับผมมีคนมักน้ำก็ครับผมครับ
กลับไปขายต่อคันเลี้ยงก็เลี้ยงมักกระนำเนาะมักเผ่าพันธุ์มันเนาะ
แม่น
เนี่ยครับโอ้ลูกโก้ดี
ลูกมันขายจาก 13 อะไรนี่จะได้หมองละห้องพุ่นละแมนรูปหล่อเนี่ย
พูดละ โอ้โก้ไว้หล่อไว้ใหญ่นี่เป็นพ่อพันธุ์ได้ตัวเนี่ยไม่พอพี่บุญถึง
หาขาซื้อ12กับตัวน้อยๆแต่ต้นน้ำพอ 17 ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้นี่เนาะนี่เนาะ
พอพันใดครับงวดตัวเนี่ย
ถ้าเป็นสีแดงนี่โอ้เจ็บเลยเนี่ยฮะ
นี่ละเอาซ้ำนี่ละมันต้องแดงหลายดอกซ้ำนี่ละ
ใหญ่ขึ้นนี่ดำปื๊ด
ทั้งดำทั้งแดงโก้
เคียงดำไว้หรอก
โอ้หน้าตาโก้หล่อ
นี่ไงตัวนี้เท่าไหร่นี่
ว่าจะซื้อจัก2,000
เขาก็บ่ให้บ่คนหุ่มบางเทีเฮา
โอ
เสียง้ไปกันแม่นบ่กัน
รู้อยู่แล้วบ่ต้องเสี่ยงกันละนี่บ่ต้องเสี่ยงกันมันจะได้น้อย
นี่ครับเอาเราซื้อ23,000ครับเราซื้อไปแล้วแต่เราจะขาย 23,500 ครับให้กำไรเพิ่นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเลยครับเด้อโทรหาเราเอาครับ
ของน้องเขาถามว่า
เราให้เบอร์ไปแล้วเนี่ย
บาทเราให้หมื่นนึงได้พอแล้วว่า
เราว่ามันให้ลูกงามครับเราซื้อเอา
เดี๋ยวเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่บาทเนี่ยอันตัวมีคำไม่บอกกันเลย
ต่อเราอยู่เนี่ยให้เราไปสิ แม่สวัสดีครับผมแล้วจึงตัวมึงเนี่ยมาสามตัว
สามตัวจ้ะ
ขายไปตัวนึงแล้วตัวแดงๆตัวอะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
ตัวนี้5300จ้ะ
ตัวดำๆนั่นดิ
47
ที่17ผู้บ่าวน้อยเนี่ยมันจะปีจากเดือนแล้วเนี่ยก้มๆเนี่ย
ได้พ่อ4-5 เดือนไป
<laughs>
เพราะว่ามัน เอาออกแม่หลายมือแล้ว เอาออกแม่หลายมือแล้วล่ะ วันนั้นจะมาเจ้าห้องเขาหู้แล้ว เจ้าของไม่ได้มาตลาดนัดจักเที่ย
หาเท่าไหร่ก็ตัวเนี่ย
53จ้ะ
โอ้เจ้าก็ขายตัวนั้นไป5,000
ยังว่ามันขาดทุนยังว่าฉันขายผิดแล้วมันได้เว้าพ่อใหญ่นั่นแล้วเว้า
<laughs> เอ้ย
เออเพราะว่ามันขาด
เอาบอกอันนี้53อันนั้นที่ 17นั่น
จ้ะ มันเลยขาด
ผัดขายตัวใหญ่ไปขายถูกกว่าตัวนี้อีก
มันขาดทุนยังว่าเว้าพ่อใหญ่นั่นมันได้เว้าแล้ว
เนาะจังจีวางเลยเนาะได้ขายเอายังเนี่ยจังเขามาเถอะเดี๋ยวเอาตัวไหมเอาตัวไหมเอาบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
อันนี้บ่
มาเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ นี่บอก068นี่บอก
จ้ะ
0684315721เนาะ นี่ครับเบอร์เรา 0844315721 นี่อีกเบอร์หนึ่งไลน์ก็ 08218457 คือ5675เอาครับเนี่ย
อยากขายออกว่ามันค่ายากหลานไม่ได้ออกตลาด เพราะว่ามันอึดยาก
มามันอึดยาก พี่น้องวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศไปนะวันนี้ก็ขายกันดีอยู่
ได้แล้วหมดแล้ว
กับ ห้อยแบนสวัสดีครับห้อยแบน ผู้สาวน้อยใจเนี่ยงามๆเนี่ย
เอาไว้9,000
9,000ห้องไว้เนาะ
ครับ
มันได้จากมันคุ้นหรอบ่เนี่ย
คุณแล้วครับ
โอ้มันเป็นอย่างนี้ฮะตุ่ม
ที่หืดที่หืดนั่น
มันจะหายบ่เนี่ย
หาย
โอ้หนังดีเลย ห้องไว้9,000เนาะสีแดง สีแดงงามๆเอานี่ครับหน้าเราเป็นขี้หูดหน่อยนึง เอาให้แบนบอกเบอร์ดู
0968920849ครับ
ห้อยแบนเนาะครับผมเอาสีงามๆสีแดงเอาเรียกกับลูกมันเนาะ
เนี่ยลูกเลย
เอ๊ะคิ้วตัวนี้มันเป็นตัวนั้นจริงเหรอเนี่ย
ตัวนั้นแหละครับ
อ๋อตัวนั้นคือบ่เป็นมันคือบ่เป็นอย่างนี้คือบ่มี
มันเพิ่งที่เป็น
เตี้ย อีนางคิ้วแตกตัวนั้นตัวน่ะ
นั่นแหละมันเต้าเลย
เออ โอ้ว่าอยู่ว่าคือ หมูมัน
ไงไม่บอกแต่ว่า
ฮะ
ไงไม่บอก
ไงไหมอ้วนดีพร้อมตอนนั้นเห็นมันตัวใจเท่านี้ไหม คิ้วแตกกันนะแต่ก่อนมันบ่มีนี่มันจะเป็นจังไดมันจะหายอย่างนั้นฉีดยาเจ้าบ่ฉีดยามันเตี้ย
บอก อ้วนไว้ว่าถิ่มไว้ไม่ต้องเบิ้งไม่ต้องแลมันเลย
โอ้อ้วนไหม ว่าอยู่คุ้นๆตางอตัวนี้วะ เอาครับเนี่ย เราเป็นฉีดบักหูด ฉีดยามันจะหายบ่เนี่ย เอาถ่ายเบิ่งครับบรรยากาศครับบรรยากาศงามๆสายสวยครับพี่น้อง ของแท้ดอนๆครับเอาให้เบิ่งครับเอามาฝาก FC พี่น้องเด้อนี่งามๆสีแดงๆ เว้ยเจ้าของเพิ่นน่ะเอาเพิ่นที่หยังไว้น่ะเพิ่นที่สวนเขามันหรอวะ ขาเขากำลังข้อกันอยู่ครับขาเขา เอากำลังขาเขาครับเอาเบิ่งบรรยากาศครับกำลังคล้องกันอยู่ครับ เวลา <laughs> พ่อกับห้อยนี้ห้อยนี้สวัสดีครับผม
ค่ะ
ได้มาสองตัว
จ้า
ผู้สาวเท่าไหร่นะผู้สาวตัวเนี้ย
ว่า8,500
8,500เนาะตัวนี้ได้ผู้บ่าวน้อยเด้
ผู้บ่าวหน่อยจักบาทได้
ห้องเท่าไหร่เนี่ย เอาลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่
เป็นละ5,000
เออสดดี5,000เอา
ตัวหนึ่ง
มันแยกแม่อยู่นี่ตัวนี้
จ้า
แม่ตัวใหญ่บ่ฮะ
ตัวใหญ่อยู่เด็ก
แมวมันนั่น มัน แก่เป็นตัวแก่เนี่ย
มันเป็นตัวดีอยู่ดอก
ก็ซื้อ มัน ก็ต้อง
เอาให้นี้บอกเบอร์ให้ไอ้นะ
086
ครับ
160
ครับ
8610ค่ะ
086160
86
8610ให้นี้ให้ตั้นเนาะครับผมเอา เนี่ยครับตัวนี้ตัวโก้ของเราอยู่เนี่ยครับ แน่นดี ที่ เอานี่ครับให้นี้เพิ่นเอาไวตามิลมาฝากขอบคุณครับให้นี้ให้ตั้งเด้อมันมาเด้อเนี่ยตัวนี้เราก็ยี่ขายให้อยู่เนี่ยครับเนี่ย แล้วก็งามอยู่นี่ตัวนี้ก็ได้ ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ ตลาดก็เริ่มไว้แล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ที่ขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านคอนบ้านหนองขามไว้สำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวน้ำครับมื้อนี้สวัสดีครับ